ทีนี้คุณอนุทินวันนี้ฮะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะวันนี้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่เมื่อวานนี้โดนตามถามแล้วนะรอบหนึ่งนะแต่บอกปัดไปนะเมื่อวานนี้นะแต่วันนี้ยอมรับครับว่าก็ไปกินข้าวเย็นบ้านอดีตนายกทักษิณนะแสดงว่าไปจริงใช่ไหมครับนะแล้วผมชวนคุณเนวินไปเองพูดอย่างนี้เลยวันนี้
ค่ะ ยอมรับเลย
เดี๋ยวลองไปฟังรายละเอียดเพิ่มฮะ
ก็ผมก็ไปทานข้าวเย็น กับ ที่บ้านท่านนายกทักษิณซึ่งผมไปประจำอยู่แล้วนะครับ ก็แค่นั้นนะ
แสดงว่าไปเข้าไปจริง
ครับ
เพราะว่าในนั้นมีการกล่าวอ้างว่ามีคุณเนวิน
ผมเป็นคนชวนไปเองอะ จบแล้ว
ค่ะ
โอเคไม่ต้องถามอะไรต่อเพราะว่าเรื่องกินข้าวกันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องภายใน
ไม่ได้ไปครั้งแรก
Birthday boy Birthday boy
แสดง
รู้สึก โอ้ท่านใจดีผมยังทวงท่านอยู่ ท่านให้เสื้อแจ็คเก็ตตัวนึงผมยังไม่ได้เลยมันไม่ได้โกรธอะไรกันนี่ครับ ไอ้เรื่องที่บอกโกรธเรื่องคำว่ามันจบแล้วครับนายนี่ พวกใครก็ไม่รู้เป็นคนพูดผมอยู่มาตั้ง10 กว่าปีผมยังไม่เคยได้ยินคำนี้ก็ใส่กันไป ยังไม่กล้าพูดเหรอถามจริง กล้าพูดเหรอถ้าคนที่เป็นเจ้านายเราแล้วบอกมันจบแล้วครับนายเนี่ยมันไม่มีหรอกครับ ก็พูดมาไม่รู้กี่ทีมันก็ยัง เอาไอ้คำนี้ขึ้นมานะมันไม่มีอะไรหรอกครับต้องไป happy ผมก็ถ้ามั่นใจว่าคนที่ชวนคือผม
มีการคุยเรื่องตำแหน่งอะไร
ไม่เอาไม่คุยเรื่องนี้ต้องไป happy ผมก็ถ้า
ยืนยันว่าไปจริงนะโดยชวนคุณเนวินนะแล้วก็ คุณไปเจอกับคุณทักษิณไปกินข้าวเย็นนะไม่มีการพูดคุยเรื่องดีลการเมืองอะไรเรื่องตำแหน่งไม่มี นะแล้วก็ดีใจคุยกันแล้วก็ให้เสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งตัวคุณทักษิณนะให้เสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งตัววันเกิดคุณเนวินไง
อืม
ให้เสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งตัว เสื้อเนี่ยไม่รู้เสื้ออะไรด้วยนะ แต่เพราะว่า
มีนัยยะเหรอ เสื้อก็มีนัยยะเหรอ
เอามีนัยยะสิเกิดเป็นเสื้อพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เสื้อก็มีนัยยะสินะแต่นี่คุณทักษิณให้นะ
อ่า
ถ้าคุณเนวินให้คงให้เสื้อทีมบุรีรัมย์
<laughs> ค่ะ
นะทีนี้ประเด็นต่อมาทีนี้คุยเรื่องอะไรกัน
เออ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญหรือเปล่า ใช่ไหม คุณอนุทินบอกว่า คุยกันได้ยังไงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องเป็นพวกผมอยู่ในครม.สภาก็อยู่ในสภาวุฒิก็วุฒิไม่เกี่ยวนะ แล้วนักข่าวถามยิงถามเลยทีนี้ว่า มีการจับตาว่าอาจจะมีนายกคนละครึ่งกับพรรคเพื่อไทย
อืม
ชาวบ้านอยากได้โครงการคนละครึ่ง
นี่นายกคนละครึ่งนะ
จะมีนายกคนละครึ่งหรือเปล่านะไปฟังประเด็นนี้จากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
น้องงานท่าน
ค่ะ
ทางเพื่อไทยอะไรเงี้ย
คนละครึ่งหมดไปตั้งแต่รัฐบาลท่านประยุทธ์แล้ว
อันนั้นโครงการคนละ
ผมตั้งใจที่ผมจะทำงาน รับใช้ สนองงานท่านนายกแพทองธารอย่างดีที่สุด
แสดงไอ้
ท่านกับผมรู้จักกันมาท่านเรียกผมอาหนูทุกคำจนถึงเดี๋ยวนี้ผมต้องไปขอกราบขอให้ท่านเรียกผมว่าอย่าเรียกอาหนูแล้วมันไม่ได้แล้ว นะตอนนี้เดี๋ยวนี้ท่านก็เรียกผมท่านรองอนุทิน เพราะฉะนั้น คนเราไว้เป็นอาคนเป็นอาคนเป็นน้าคนก่อนแล้วก็ จะเข้าใจความรู้สึกเองว่าเวลาคนเรียกเราอาเรียกน้าเนี่ย เรามีหน้าที่ต้องตอบสนองอะไรเขาเนาะ
แสดงว่ากระแสข่าวนี้ไม่จริงเลยถูกไหมคะที่บอกว่าจะเป็นคนละครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
มันไม่ใช่ไม่จริงมันมีไม่ได้เลย นี่รัฐบาลนะหนู ไม่ใช่ อะไรอ่ะ การไปหุ้นกันแล้วจะมาบอกไอ้คนละครึ่งคนละเสี้ยวนะมันไม่ใช่ วันนี้ผม ตั้งใจอย่างเต็มที่พรรคภูมิใจไทยตั้งใจเต็มที่ที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาลชุดนี้ให้ สร้างประโยชน์ให้ยาวที่สุดให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชนเนาะเขาจะให้อวยพรให้ผมไปเป็นผู้จัดการฟุตบอลบุรีรัมย์หรือไงเรา
คุณอนุทิน
เวลาอวยพรใครก็ต้องอวยพรอย่างนั้นแหละ
ไม่มีกระแสเรื่องเปลี่ยนตัวนาย
คนอวยพรผมมา10 กว่าปีไม่เห็นได้เป็นนาทีเลย ไม่มีครับ
คือนักข่าวถามว่าวันนั้นคุณเนวินอวยพรให้คุณอนุทินเป็นนายกนะคุณอนุทินก็เลยแซวกลับว่าแล้วจะให้อวยพรให้ผมเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลบุรีรัมย์หรือไงนักการเมืองก็อวยพรกันอย่างนั้นแหละ
อืม อ๋อ
แล้ววันนั้นผมก็ตอบไปแล้วด้วยว่ายังไม่ได้จะเป็นนายกอะไรวันนี้เป็นรัฐมนตรี
อ่ะแต่ใช่นะ
เป็นนายกสมาคมคนเกียร์มัว
อ่าใช่ใช่
เนี่ยนะวันนั้นที่ตอบไปอะนะแล้วก็เมื่อนักข่าวก็ถามว่ามีกระแสเปลี่ยนตัวนายกคุณอนุทินตอบตอนท้าย
ค่ะ
นะวันนี้ว่าไม่มีครับยังไงก็ไม่ใช่ผม นะอันนี้คือคำตอบสุดท้าย นะนี่คือคำตอบทั้งหมดนะหลังจากที่นักข่าวตามถามว่าเอ๊ะคุณเนวินได้ไปเจอคุณทักษิณจริงหรือเปล่า